พี่น้องอสม และท่านที่เป็นสมาชิกของสมาคมฌกส-อสมทุกท่านครับคลิปนี้ต้องตั้งใจฟัง เพราะคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามยอดฮิต ทำไมส่งเอกสารให้สมาคมฌกส-อสมนานแล้ว คนที่เป็นทายาทยังไม่ได้รับเงิน สรุปทายาทเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างสำคัญมากต้องฟังทุกประโยคให้ชัดเจน เอาเรื่องเอกสารก่อนนะ เอกสารของผู้เสียชีวิตที่ทายาทต้องเตรียมนะครับ ดังต่อไปนี้เริ่มต้นที่หนึ่งก็คือสำเนาใบมรณบัตร นี่สำคัญมากเพราะท่านต้องใช้แน่นอนนะครับ ถัดไปคือสำเนาบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตโอเคนะ สาม สำเนาทะเบียนบ้านของผู้เสียชีวิตและก็สี่ ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลท่านต้องใช้สำเนา ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลด้วยโอเคไหม อันนี้ฝั่งของผู้เสียชีวิตนะครับ เน้นย้ำ ทะเบียนบ้านต้องปั๊มหรือประทับตาที่ที่เขียนว่าตายตัวสีแดง โอเคนะครับอันนี้คือฝั่งผู้เสียชีวิตที่ทายาทต้องเตรียม ทีนี้มาฝั่งของทายาทผู้รับประโยชน์ ท่านต้องเตรียมอะไรบ้างครับเริ่มที่หนึ่ง มันจะเป็นใบคำขอ เขาเรียกว่าแบบฌกสอสมห้านะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน ของทายาทผู้รับประโยชน์ทุกคนนะต้องเตรียมนะครับ สำเนาบัตรประชาชนของทุกคน สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารหรือว่าบุ๊กแบงก์จะเป็นธนาคารไหนก็ได้ ถ้าเป็นธนาคารธกสก็ดีครับจะได้ไม่ต้องรอเคลียร์ลิงโอเคไหม สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้าทายาทมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนนามสกุลตามสามีก็แนบไปด้วย และก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าใครที่เป็นผู้รับประโยชน์ที่อยู่ในฐานะผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือผู้ที่อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูตรงนี้ต้องมีใบรับรองด้วยนะครับอันนี้คือฝั่งของทายาท เมื่อกี้ฝั่งของผู้เสียชีวิตเตรียมตามนี้แล้วไปหาเจ้าที่นะครับที่รพสต ในพื้นที่ของท่านหรือศูนย์อนามัย ถ้าเป็นอสสนะครับเจ้าที่เขาจะมีใบนำส่งเป็นแบบฌกสสมสี่อีกต่างหากเพราะนั้นส่งเองตามลำพังไม่ได้ ถ้าจะให้ดีใครที่ไม่รู้ขั้นตอนอธิบายแล้วฟังก็ลำบากไม่รู้จะปริ้นยังไงเอกสารที่ไหน แนะนำว่าในส่วนนี้ติดต่อรพสตให้ไวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมัวยุ่งจัดงานศพใช่ไหมครับก็ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วเนี่ยท่านถึงไปเริ่มกระบวนการในการเบิกเงิน ฌกสสมนี่ในส่วนของเอกสารนะครับ ใครที่ฟังไม่ทันจดไปด้วยก็ได้นะครับหรือจะฟังคลิปนี้ซ้ำอีกรอบก็ได้ โอเคถัดไปเป็นขั้นตอนทำไมถึงช้า อย่างนี้นะครับเอกสารของท่านต้องครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งฝั่งของผู้เสียชีวิต และฝั่งของทายาทถ้าเอกสารส่วนใดส่วนหนึ่งขาด เขาจะไม่นับรวมเป็นรายชื่อที่ต้องจ่ายเงิน จะรอ ให้เอกสารพร้อมนะครับทั้งสองฝั่ง ไม่พร้อมไม่จ่ายนะไม่ว่ากี่เดือนก็ตามตามนี้นะครับต้องพร้อม ทีนี้ในแต่ละเดือนเนี่ย เขาจะตัดยอดนะครับของคำขอรับเงินสงเคราะห์ราววันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน ตัวอย่างเช่นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคือเดือนนี้นะครับ คณะกรรมการของสมาคมฌกสสมประชุมวันที่สองพฤษภา คำถามต่อมาเขาประชุมวันไหนแต่ละเดือนไม่ตรงกันนะ แต่ตอบได้ว่าเขาประชุมช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ประชุมแต่ละเดือนไม่ตรงกันพฤษภาคมเขาประชุมวันที่สองพฤษภาโอเคไหม ทีนี้เมื่อประชุมวันที่สองพฤษภานะก่อนเดือนพฤษภาคือเดือนเมษายนใช่ไหมครับ ก่อนเดือนเมษาก็คือเดือนมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ส่งคำขอมาที่สมาคมตั้งแต่ เขานับถึงประมาณยี่สิบแปดคือยี่สิบเก้านะวันถัดมา ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเดือนมีนานะครับเป็นต้นมา จนถึงราววันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับช่วงนี้ พอเดี๋ยวเจ้าที่ต้องเตรียมเอกสารให้คณะกรรมการมีมติต้องมีแกปนิดหนึ่งนะครับเขาจะตัดนี่ประมาณยี่สิบแปด เอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ที่ครบถ้วนนะย้ำไม่ครบ ไม่ส่งต่อให้กรรมการมีมติ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาคมถึงยี่สิบแปดเมษายนประมาณนี้ ก็จะให้คณะกรรมการของสมาคมฌกสสมพิจารณา เพื่อจะจ่ายเงินให้กับทายาทในวันที่สองพฤษภาใช่ไหมครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าท่านตกรถส่งเอกสารไม่ทันวันที่ยี่สิบแปดเมษาท่านไปส่งยี่สิบเก้านะครับสามสิบเมษาหรือส่งพฤษภาท่านต้องรอเข้าที่ประชุมเดือนหน้าคือมิถุนายนโอเคไหม ทีนี้สมมุติท่านส่งเอกสารทันนะครับและคณะกรรมการประชุม อนุมัติรายชื่อนะครับของผู้เสียชีวิตให้ทายาทรับเงินเขาจะจ่ายเงินเมื่อไหร่ฟังให้ดีนะ พอสองพฤษภากรรมการมีมติปั๊บวันที่เขาจะหักเงินก็คือปกติ ทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนถ้าไม่ตรงวันหยุดราชการ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างสิบห้าพฤษภาคมเนี่ย ก็ไม่ตรงวันหยุดเพราะฉะนั้นเขาจะหักเงิน ในวันที่ค่าป่วยการท่านเข้าบัญชี ทุกเดือนเป็นแบบนี้หลักการเดียวกันนะครับสิบห้าพฤษภา เงินค่าป่วยการท่านเข้าบัญชีเขาก็หักเงินของท่าน เงินที่หักเอาไปไหนครับเงินที่หักก็จะให้ทายาท ของผู้เสียชีวิตที่ส่งรายชื่อมาทันเวลาตามกรอบที่ผมบอกเมื่อกี้ ราวประมาณพันคนนะครับต่อผู้เสียชีวิตแต่ผู้เสียชีวิตหนึ่งคนอาจจะมีทายาทรับหนึ่งคนสองคนก็เป็นเรื่องของเขาไปนะ ทีนี้พอหักเกินสิบห้าปั๊บหลักการของสมาคมคือ เอาเจ็ดไปบวกหมายความว่า ถ้าเขาหักเงินสิบห้าเขาจะจ่ายราววันที่ยี่สิบสองนะครับอย่างเดือนนี้เขาประกาศว่าเขาจะจ่ายให้ทายาท งวดแรกหรืองวดที่หนึ่งภายในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกแปดทายาทจะได้เงินงวดแรก คำถามถัดมาทำไมต้องงวดแรกงวดสองงวดสาม ก็คือสมาคมเนี่ยไม่ได้หักเงินสำรอง กองไว้ที่สมาคมโอเคไหม สมาคมหักเงินเป็นครั้งเป็นคราวไปในแต่ละเดือน อย่างวันที่ยี่สิบวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยก็จะหักเงินนะครับมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะ ที่สมาคมหักเงินไม่ได้ ส่วนนี้ก็จะถูกเอาไปหักเพื่อจะจ่ายในงวดที่สองหักงวดหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะจ่ายให้กับทายาททุกคนเขาจะหักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการของสมาคมเรื่องราวก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทายาทจะได้เงินช้าหรือเร็วอยู่ที่ขั้นตอนการเตรียมเอกสารตั้งแต่ต้น ทั้งของผู้เสียชีวิตและตัวทายาทผู้รับประโยชน์ทุกคน และสองคือการส่งเอกสารตามรอบเวลา ที่ผมแจ้งแต่ต้นหรือเปล่านะครับสองขั้นตอนนี้จะทำให้ท่านได้รับเงินไวที่สุด คิดว่าท่านคงเข้าใจนะครับขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ